แบบฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชุดที่ 29 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ลางสาด ลออางอ ลาง สออาดอ สาด ลางสาด ลางสาด ลาบ ลออาบอ ลาบ ลาบ ลาย ลออายอ ลาย ลาย ลำไย ลออำ ลำ ยอไอ ไย ลำไย ลำไย ลิเก ลออิ ลิ กอเอ เก ลิเก ลิเก ลิง ลออิงอ ลิง ลิง ลื่น ลออือนอ ลืน ไม้เอก ลื่น ลื่น ลืม ลออือมอ ลืม ลืม ลุก ลออุกอ ลุก ลุก ลุง ลออุงอ ลุง ลุง ลูก ลออูกอ ลูก ลูก เล็ก ลอเอกอ เล็ก เล็ก เลข ลอเอขอ เลข เลข เล่น ลอเอนอเลน ไม้เอก เล่น เล่น เล็บ ลอเอบอ เล็บ เล็บ เล่ม ลอเอมอเลไม้เอก เล่ม เล่ม เลย ลอเอยอ เลย เลย เละ ลอเอะ เละ เละ เล่า ลอเอาเลาไม้เอก เล่า เล่า ล้าว ลอเอาเลาไม้โท ล้าว ล้าว เก่งครับ